สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 15 มกราคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็ยังเดินทางมาแล้วนะฮะก็สักประมาณ 4-5 แท่งทั้งอาทิตย์เลยก็ยังไม่ไปไหนไกล เพราะว่าระบบนี้นะครับยังคงอยู่ในกรอบนะฮะอยู่ในกรอบเพราะว่าอันนี้เกิดจาก Action Market นะครับดังนั้นกราฟก็จะยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนไกลทั้งอาทิตย์เลยนะครับแต่วิเคราะห์มาตั้งแต่วันจันทร์นะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับนะฮะมีโอกาสจะพักตัวก่อนนะครับอาจจะขึ้นหากจะลงต่อก็มีเปอร์เซ็นต์การลงไม่เยอะนะครับหากจะขึ้นก็ยังไม่ confirm ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่ง doji ไปนะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นค่อนข้างจะมีเยอะเลยทีเดียวแต่นะครับนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขายังอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่นะครับที่กำลังสวนทางกันอยู่นะครับนะทั้งระยะใกล้กับการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมที่อยู่เป็นหลุมหลุมเนินเนินนะฮะเมื่อหลุมหลุมเนินเนินเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่บริเวณนี้นะครับเนี่ยก็คือโหมดของการพักตัวนั่นเองนะครับคือโหมดการพักตัวอยู่ตั้งแต่บริเวณนี้นะครับก็คือยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เหมือนจะเกือบอ่อนแรงนะครับนะฮะแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดยังคงเป็นรอบสัญญาณเล็กๆเท่านั้นนะครับไม่ใช่รอบสัญญาณตามระบบนะฮะอันนี้เกิดจาก action market นะครับแท่งยาวๆแท่งนี้เนาะนะฮะไอ้ตรงนี้นะครับนะฮะ นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานะครับตอนนี้ยังคงเดินทางมาแล้วนะครับ36 แท่งก็ประมาณ 6,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าขอพักตัวก่อนหรือว่านะฮะเป็นการขึ้นได้อีกนิดนึงนะเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็ยังไม่เยอะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดนี้เท่านั้นนะครับ นะฮะเพราะว่านะฮะในระยะใกล้เขากลับตัวในโซนสุญญากาศแบบนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้เขาก็ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่นะครับเขายังกลับตัวอยู่ในโซนสูญญากาศนะครับยังไม่ได้เดินทางไปไหนไกลนะเห็นไหมฮะทำให้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในการเคลื่อนที่ระยะใกล้นั้นนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับนะฮะทีนี้นะฮะสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับก็คือตรงนี้นะฮะนี่คือโมเมนตัมระยะกลางนะครับนะโมเมนตัมที่เป็นขาลงก็อยู่บริเวณนี้นะครับตั้งแต่ ปลายดอยลงมาเห็นไหมฮะการพักตัวนะเขาอยู่ในโหมดพักตัวก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway ชัดเจนเลยนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณก่อนหน้านี้เท่านั้นยังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่นะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตอนนี้เดินทางมาแล้ว3แท่งก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดนะฮะก็กลับไปกลับมาก็อยู่ในกรอบเท่านั้นนะครับยังไม่เดินทางไปไหนไกลเลยนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นต่อได้อีก1ชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็มีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้ยังคงเป็นโมเมนตัมที่เกิดจากการพักตัวของรอบก่อนหน้านั้นนะครับตรงนี้นะครับพักตัวหดกลับหาศูนย์นะครับตรงนี้ก็คือการพักตัวก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway นั่นเองนะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกับ ก่อตัวนะครับอาจจะมีการลดลงบ้างในเรื่องของ demand effective expansion ระยะใกล้เช้านี้นะครับ 3-4 แท่งที่ผ่านมานะครับส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งเล็กๆเท่านั้นนะครับในระยะใกล้อาจมีการเคลื่อนที่ในกรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่เดินทางไปไหนไกลนะครับแบบนี้นะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับนะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์การประจำเดือนมกราคมนะครับวันที่ 30 กับวันที่ 31 เวลา 20:30 นถึง 4 ทุ่มกว่าๆโดยประมาณนะครับเป็นเนื้อหาต่อเนื่องกันทั้ง 2 วันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ทักกันมาได้นะผู้ที่เคยลงเรียนแล้วนะครับก็ confirm นะฮะ confirm การลงทบทวนได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่านะเรียนไม่ทันหรือว่าไม่มีเวลาเรียนนะครับเรามีคลิปส่งให้ไปทบทวนที่บ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ